ดีครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จะขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีไม่ควรรับชมครับผม และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมาหิง 888 ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอให้โชคดีมีชัยขอบคุณครับ มาติดตามครับผม กันต่อเลยครับ สูตรวิ่งชนบนล่างครับผม สูตรวิ่งชนบนล่างครับ มาย้อนไปตั้งแต่วันพุธที่ 1 มิถุนายน 65 ครับผม เลขบน รางวัลที่ 1 ออก 319 196 แล้วก็ล่างออก 02 ครับผม จะมานำหลักหน่วยเลขท้าย 2 ตัวนะครับ แล้วก็หลักหน่วย ไอ้เลขท้าย2ตัวนี่คือหลักหน่วยกับหลักสิบครับผม แล้วก็รางวัลที่ 1 นี่เอา หลักหน่วยหลักสิบแล้วก็หลักร้อยครับผม มาเริ่มกันเลยครับ1ครับผม1มาแล้วก็9 9บวก6ครับผมแล้วก็0 0บวก2บวกกันเลยครับ18ครับผม ได้18เนาะ ผมตัด1ออกครับผมยกมาแค่8พอครับ8 8บวก1เป็น9ยก9ลงมาครับ9บวก3 9บวก3จะ12ครับผม9บวก3 12ผมตัด1ออกยกมาแค่2ครับ2บวก5เป็น7ครับผม จะได้เด่นอยู่8 9 2 7ครับผมที่เด่นๆนะครับ เด่นจะมี8มี9มี2มี7ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ จับคู่นะครับ จับคู่จะมี8 9 8 2 8 7ครับผม แล้วก็9 2 9 2ก็2 7ครับผม อันนี้8 7 2 9 9 7ครับผม8 9 8 2 8 7แล้วก็9 2 9 7แล้วก็2 7นะครับผม ที่เด่นๆที่จับคู่นะครับ จะมี ที่เด่นมาแล้วก็ งวดวันพฤหัส ที่16มิถุนายน65ครับผมรางวัลที่1ออก3 6 1 8 0 7ล่างออก92ครับผม ล่างออก92นะครับ จะมี8 8จะมาตรงกับตัวนี้ครับ จะมาตรงจากกับหลักร้อย รางวัลที่1ครับผม ก็ 9มาตรงกับ หลัก10เลขท้าย2ตัวเลขล่างครับผม แล้วก็2เห็นไหมครับ7ด้วยนะครับ7เนี่ยมาตรงอยู่หลักหน่วย ของรางวัลที่1ครับผม ปังๆครับผม มาทั้ง4ตัวเลยนะครับ มาติดตามกันต่อนะครับ กับงวด คำนวณวันที่16มิถุนายน65 361 807แล้วก็92ครับผม ยกลงมาครับนี่ จะมาตัวไหนนะครับ8ครับผม8บวก0บวก7บวก9แล้วก็บวก2ก็เท่ากับ2เป็น26นะครับผม26ตัด2ออกเอามาแค่6พอครับ6บวก1เป็น7 7บวก3เป็น10เอาแค่0ตัด1ออกครับผม ก็ยก มา5นะครับเด่นอยู่4ตัวเหมือนเดิมครับจะมี6 6 7 6 0 6 5ครับผมแล้วก็70 75แล้วก็05นะครับ มาดูตัวเด่นครับเด่นที่ผมจะจดลงไว้นี่ เด่นจะมี6มี7มี0มี5นะครับ มาดูงวด ที่1กรกฎาคมครับ งวดที่1กรกฎาคมออกอะไรเอ่ยดูนะครับ งวดที่1กรกฎาคม ออก1กรกฎาคมออกวันศุกร์ครับออก1กรกฎาคม65ออก981 417ล่างออก61ครับผม ตรงนะครับ เห็นไหมครับ มี นะครับมี6นะครับ มี6แล้วก็มี7นะครับ มา2ตัว ก็ถือว่าโอเคครับผม วิ่งบนล่างได้เลยครับ นะครับ เห็นนะครับ โอเคครับ แล้วมาตามกันต่อครับ งวดวันศุกร์ ที่1กรกฎาคม 65 ลิตรรางวัลที่1ออก981 417ล่างออก61ครับผม ครับ เหมือนเดิมครับ สูตรนี้วิ่งชนบนล่างเลยนะครับสูตรนี้ เรา4มาบวก1ครับ1บวก7 7บวก6 6บวก1ครับ1อันนี้คือ1กรกฎาคม417นะครับโอเค19 19เอาแค่9ครับตัด1ออกไป9บวก1เป็น10ตัด1ยก0ลงมาครับ0บวก3เท่ากับ3เหมือนเดิมครับ แล้วก็ยก3ลงมาครับ3บวก5เป็น8ครับ นี่ก็ได้เด่นมาอยู่4ตัวเหมือนกันครับ เด่น9 0 3 8ครับผม มาจับคู่ครับ90เท่ากับ17ครับผมตัด1ออกเอาแค่มา7พอครับ7บวก1เป็น8 8บวก3เป็น11ตัด1ออกเอาแค่1พอครับ1บวก5เป็น6งวดนี้เด่นอยู่ที่ มี7มี8มี1มี6ครับผม เด่นครับ เด่น7 8 1 6ผม อันนี้คือรอลุ้นครับ รอลุ้นครับ จับคู่ครับ 78 71 76 81 86 แล้วก็ 61 ครับผม รอผลครับ รอผลครับผม นี่ครับ รอลุ้นครับผม วันที่ 1 สิงหาคม 65 ครับผม 4 โมงเย็นรู้ผลครับผม ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ